ทวดค่ะ
อืม
แล้วทวดอ่ะเขาแบ่งให้แม่หนูเพราะว่าเขาคล้ายๆเป็นพ่อบุญธรรมของแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยแบ่งให้แม่หนูครึ่งหนึ่งกับลุงที่เป็นเจ้าของบ้านที่ตอนนี้เขาอยู่จะอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
แล้วก็ตอนหลังเหมือนว่าเขาเอาที่อ่ะไปจำนอง แล้วก็เขาไม่มีเงินไปเอาออกแล้วมันก็ขาดไปแล้วพอดีโชคดีว่าเจ้าของใหม่อ่ะเขาจะขาย
อืม อืม อืม
หนูก็เลยแบบ กำคืนฝืนทนต้องซื้อกลับมาเพราะว่ามันมีที่แม่อยู่
อ๋อเอาคืนเนาะ
มันก็
อืม
เลยได้ที่กลับมาทั้งหมดเลยเป็นผืนให้ญ่ทั้งหมด3
โอ
ไร่
3 ไร่
ค่ะแล้วก็ ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำนู่นทำนี่แล้วแต่ว่าลองถมดินถมอะไรไปไปมาๆแล้วก็รู้สึกว่าแค่นี้พอที่จะแบบว่า
อืม
บริหารจัดการได้
มันต้องเหนื่อยขึ้นเนาะอย่างนี้
เหนื่อยอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่าก็เราหนูไม่ได้ทำอะไรเกินกำลังนะคะอาจารย์
<laughs> เออเออ
หนูค่อยๆทำไปแบบ เรื่อยๆเล็กๆแต่ของหนูปัญหาคือที่อ่ะมันเป็นที่แบบนี้ค่ะอาจารย์เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ยลงไปแบบเนี้ย
อันนั้นไปไหนล่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อหมายถึงตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วหนูก็ต้องถมให้มันเสมอกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อตอนแรกเป็นแบบนี้ลึกๆแบบนี้
เป็นแบบนี้เลย เป็นลึกแบบนี้เลย
โอ้ ค่าถมมหาศาล
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ต้องถมดิน
อืม
แล้วก็ถมเสร็จแล้วก็ต้องทำกำแพงกันดิน
อืม
เพื่อไม่ให้ดินมัน
นี่ไงนี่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 
ใช่ใช่เนี่ยแบบนี้ค่ะอาจารย์
โอ้โหมันเยอะมันยึกมันลึกมากอะเนี่ย
เยอะลึกมากค่ะ ไปข้างหลังอะประมาณเกือบ4 เมตร ตรงข้างหลังอะค่ะ
ค่าถมอย่างเดียวก็สร้างบ้านได้แล้วมั้งเนี่ย
ยาลูก ก็ยกเสาไปอะไรไปตอนมีนาค่ะวันที่8 มี
ว่าอาจารย์เห็นที่มันเป็นมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงไหนเนาะอ๋ออยู่ตรงนู้น
อยู่ข้างหลังหนูค่ะที่หนูซื้อลง ตรงแต่ว่าแถว แถวเนี้ยก็จะลงอีกแต่ว่ารอให้เราเอาตัวอาคารลงก่อน
อ๋ออันนี้คือตัวบ้านใช่ไหม
เสร็จแล้วหนูจะเอาต้นไม้ลงหมดเลยใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ไอ้คาเฟ่ล่ะจะอยู่ไว้ตรงไหนนะอ๋อข้างหน้านี่เลยอ๋อ
คาเฟ่จะอยู่ข้างหน้านี่เลย ก็คือมันจะเป็น3โซนนะคะอาจารย์ข้างหน้าจะทำคาเฟ่โซนกลางจะทำโรงงาน
อืม อ๋อข้างหลังจะเป็นบ้าน
แล้วข้างหลังก็จะเป็นบ้านแต่เดี๋ยวจะทำกำแพงจากฝั่งเนี้ยมาฝั่งเนี้ยใช่ค่ะ
แยกพื้นที่อืม โอ้ดีจัง
ทำเราโรงงานอะไรคะ
โรงงานก็คือคล้ายๆแบบเมื่อกี้ค่ะเล็กๆแต่สำหรับแบบให้เราแบบที่ให้เด็กแบบแพ็คของส่งของ
เอาไว้ขายของนะเออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สดเพราะว่าเรา ไม่ได้ทำใหญ่นะคะเพราะว่าเราขายของอ่ะเราขายแค่ออนไลน์
อืม
เราขายออนไลน์เราก็ต้องมีที่แบบให้เด็กทำงานแพ็คของ อะไรแบบเนี้ยค่ะ จัดเตรียมสินค้านิดๆหน่อยๆเพื่อส่งให้ลูกค้า อันนี้พ่อค่ะอันนี้พ่อค่ะ
อ๋อ
พ่อเขาก็จะ
เป็นคนคุมที่นี่เลยใช่ไหม
ดูงาน คุมงานพ่อก็จะดูงานทุกวัน
จอดไว้นี่แหละใครขับอ่ะ
ยังไม่เสร็จ ก็ติดหน้าฝนนิดนึงค่ะอาจารย์ ติดหน้าฝน
อ๋อบ่อก็จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะ
อยู่ข้างล่างค่ะอาจารย์ จะระวังเลอะนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้บ้านกี่ชั้นนะคุณแพรรี่สองชั้นอ๋อ
สองชั้นค่ะอาจารย์ ทำเป็นสองชั้น แต่ตอนนี้กำลังเพิ่งจะ
ใหญ่อยู่นะนี่
ประมาณเท่าไหร่นะ350ตารางค่ะ
อืม ใหญ่อยู่นะ อืม
เดี๋ยวพอถ้าอาจารย์บวชเป็นพระหนูก็จะนิมนต์อาจารย์
<laughs>
มาจำวัดข้างล่างหนูตั้งใจจะทำเป็น ศาลาริมน้ำ เพราะว่าหนูก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเป็นอะไรเยอะแต่เวลาท่าน
อ๋อ อ๋อเผื่อนิมนต์ท่านมาพักผ่อนที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะเวลาท่านแบบมาจะมาเยี่ยมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะให้ท่านอยู่ข้างล่าง
โอ้ดีจังเลย
บ่อน้ำนี่ก็ขุดเอานะคะอาจารย์แต่ก่อนมันไม่มี
อืม
แต่ก่อนมันไม่มีขุดเอา
คราวนี้ก็จะแบ่งไปอีกโซนหนึ่ง
ค่ะอีกโซนหนึ่งโซนนิ่ง ก็คือมันเป็นความบังเอิญเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าที่จริงที่อ่ะที่เดิมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยแต่พอเราถม
อืมก็คือลึกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
และอันนี้ขุดลงไปเพิ่ม
ใช่ค่ะขุดหนูขุดบ่อเพราะว่า
อืม
หนูว่าอยากมีบ่อน้ำมีสระน้ำอยู่ที่บ้านเพราะหนูรู้สึกว่ามันเย็นดี
อืมอืม อืมอืม
เอาไว้แบบเราเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไอน้ำเนาะ ไอน้ำมันขึ้น
ก็เลยพอถมดินปุ๊บอ่ะเราถมไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันมีเพื่อนบ้าน
อืมอืมอืม
ถ้ามันถมสูงไปมันไม่ได้
อืม
โดยกฎหมายมันไม่ได้ทำไม่ได้หนูก็ถมแค่นี้ข้างล่างก็เลยมันก็เลยทำให้บ้านอ่ะ
อืม
มีสองโซนแบบนี้ไปโดยอัตโนมัติเลย
อืมอืมอืม
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
อืม
แต่แรก
ศาลาลงตรงไหนเนาะริมริมอย่างนี้เหรอ
ตรงฝั่งนู้นค่ะข้างหลังนู้นเลยให้มันอยู่โซนข้างหลังใช่แล้วก็หันหน้ามา
อ๋อชิดชิดฝั่งโน้น
หันหน้าเข้ามาทางตัวบ้านนะครับมันก็จะเห็นต้นไม้เห็นบ้าน
อ๋อ โหไม่ใช่เล็กๆกันเนี่ยใหญ่โตมโหฬารอยู่นะเนี่ย
ทั้งหมด ประมาณเดินก็เหนื่อยนะคะอาจารย์
<laughs> ใหญ่โตมโหฬารนะเนี่ย
เดินก็เหนื่อยอยู่ เดินก็เหนื่อยอยู่
ต้นไม้เอามาจากไหนเนาะอาจารย์จะซื้อไม้ล้อมอยู่พอดีนะเนี่ย
อ่ะ อันเนี้ยหนูว่าดีมากเลยคือมี FC เขาชื่อพี่ราเชน
เออ
เขาทำไม้ล้อมอยู่ที่อุบลเขาชื่อ
เอ อ
ร้านน้องน้ำมนต์ต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาก็หนูว่าหาแล้วเขาก็ทักไลน์มา
อืม
บอกว่าเขามีสนใจไหมอะไรเขาก็ส่งรูปส่งอะไรมาดู แล้วหนูก็ได้มานี่เขาแถมให้ต้นหนึ่ง
เออ โอ้ดีจัง
นะคะที่แรกจะเอาแค่สามเอ้ยสี่ต้นแล้วก็ได้แถมมาต้นหนึ่ง
อาจารย์จะซื้อไปลงที่บ้านอยู่พอดีเลยเออดีเลย
แล้วก็เขาไม่คิดค่านี้ด้วยนะคะอาจารย์เขาไม่คิดค่าร
ค่ารถขนส่ง
ถใช่ค่ะ รถเทรลเลอร์ที่ใส่มาแล้วก็ลงให้ปลูกให้แค่เราเตรียมแมคโครเตรียมอะไรให้เขา
แล้วก็เอามาปลูกให้ อืม อ
เตรียมแมคโคืรให้เขาค่ะ
ม
เตรียมรถเครนให้เขาอะไรเงี้ยเขาช่วย
โอ้ดีจังเลย ได้ FC ดี
เนี่ยหนูก็ลงหมดเลยเนี่ยข้างล่างหนูตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบสวนแบบไม้ผล
อืม
อันนี้ซื้อมาปลูกหมดเลยนะคะ
ร้านเดียวกันนี่เหรอ
คนละนี้คนละร้านค่ะไม้ผลนี่คนละร้าน
อ๋อ
จะมีต้นเงาะต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะค่อย ลงทุเรียนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แหมมีอย่างนี้บ้างคงจะดีเนาะ ที่ที่บ้านน้อย
ก็ <laughs>
มีอยู่แค่3งาน
แต่ก็กว่าจะเป็นอันนี้ได้ก็โอ้โหอาจารย์ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีว่าเราขยัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทำงาน นี่แค่เห็นหมดเนี้ยหมดไปประมาณ7 ล้านแล้วนะคะอาจารย์
โอ้โห
ตั้งแต่ซื้อที่มาไม่รวมตัวบ้านนะคะ รวมตัวที่
7 ล้านนี่ทั้งปีของอาจารย์เลยนะ
7 ล้าน
ปีที่แล้วนะ
หนูเห็นอาจารย์แบบบ่นเรื่องภาษีอยู่หนูก็เป็นห่วงอาจารย์อยู่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่โดนหนักหนา
แค่เวลาโดนภาษีแล้วมันทำให้เราไม่อยากทำอะไรเลยรู้สึกเหนื่อยมากเลย
ใช่ใช่ โดนเยอะ
กำไรหายหมด
เออ
หนูขายปลาไปอ่ะแค่3 เดือนอ่ะหนูโดนไป600,000
โอ้โห
แล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องแปลกใจที่อาจารย์โดนเป็นล้าน
เออ
ยิ่งขายดียิ่งโดนเยอะเพราะว่ามันเป็นของแปรรูป
ของอาจารย์อ่ะ2 เดือนสุดท้ายที่มันมาขึ้น7 ล้านอ่ะ2 เดือนสุดท้าย
แสดงว่ามีคนเอฟเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงแบบพีคที่เราดังอ่ะแล้วมันก็ขึ้นมาแบบเราขายแค่2
อ่า
เดือนอ่ะได้ยอด7 ล้านอ่ะ แล้วแต่ว่าบัญชีเราดันไปทำเหมาจ่าย
อ่า
มันไม่เอาค่าใช้จ่ายจริงไปจ่าย แล้วค่าใช้จ่ายจริงของเราอ่ะเกือบ90%อ่ะมันไม่เอาไปหักให้เรามันไปทำเหมา ก็เลยกลายเป็นประเด็น
ก็เสร็จสิคะอาจารย์
ฮะ
ก็เสร็จสิครับแบบเนี้ย
เศษที่จะเหลือ ก็โดนภาษีเข้าไปล้านกว่าบาท
โอ้โห
เกือบจริงๆก็คือเกือบ2 ล้านนะรวมค่าปรับด้วยแต่ได้ไปคุยไปต่อรองแต่ว่าเดี๋ยวไปขอคืนเพราะว่าเราเอาค่าใช้จ่ายจริงเอาเข้าไป
ค่ะ อืม
เนี่ยเดี๋ยวต้องรอทำเรื่อง
ตาถ่ายรูปไว้บ้างสิถ่ายรูปไว้บ้างสิ
ได้ นะมีกล้องอะไรมากันหรือเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ย ถ่ายรูป
ดีนะถ้าตกไม่หนักไม่โอ้มันก็มีภูเขาอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ในข้างหลังข้างเหนือมันจะเป็นภูเขา
โอ้ยังเห็นชัดเนาะ แม้เสียดายบ้านหลังนี้บังนะน่าทุบออกแล้วเกินนะ
แต่ของเรา2 ชั้นค่ะอาจารย์ก็เห็น
เวลาขึ้นข้างบนมันก็จะเห็นชัดเนาะ
ใช่ยิ่งไปอยู่ตรงนั้นยิ่งเห็นชัดเลยค่ะไปอยู่ริมนู้น เอาจากเครื่องนั้นแหละหนู ออกจากหน้าไลฟ์อ่ะไม่ต้องลงไลฟ์แค่ออกจากหน้าไลฟ์แล้วก็ถ่าย
นี่ให้ไอของอาจารย์ถ่ายก็ได้เดี๋ยวส่งให้
ได้ออกจากหน้าไลฟ์สิแล้วก็ถ่ายได้เลย
ก็ใช้ที่ดินถมทั้งบ้านเลยเหรอ
ไม่ค่ะมันจะมีดินสวยบ้างไม่สวยบ้างสลับกันไปแต่ว่าใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินภูเขาอะค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นชั้นๆอย่างนี้เหรอ อืม
พี่หมีชอบไหมเอาไปทำได้นะอันนี้เป็นเหล็กนะไม่ใช่ไม้นะเป็นเหล็กกาวาไนท์ค่ะแข็งแรงมาก
อืม
แล้วก็
เออ
ปิดหัวปิดท้ายก็กันสนิมกันอะไร
เข้าใจทำ
หนูแค่อยากให้มันมี feel แบบบ้านคนสมัยโบราณนะคะให้มันกลมกลืนกับ
อืม
อันนี้หนูก็เลยแบบ อันนี้ หนูก็เลยแบบทำแบบนี้
มันฟิลละแน
หมดนะคะเนี่ยเอามาเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเพราะว่า
เราได้ทำให้สูงอีกเหรอ
พอฝนมันตกดินมันยุบเราก็ต้องเอามาถมอีกเพราะว่าน้ำขังเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่งเอามาลงยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
มันก็จะยุบลง อืม อืม อืม
10,000 กว่าบาทมาค่ะ20 เที่ยวที่ดินแดง
อืม
ผมถึงข้างหน้าเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยที่เก่ามันจะเป็นแบบนี้เลยเสมอกันเพราะว่ามันเป็นแปลงติดกันเลย
มันเลย มันเลยถมเยอะไง
พื้นเดิมจากที่ก่อนถมคือเท่านี้เหรอคะ
พื้นเดินจาก ใช่ที่นี่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือพื้นเดิม
ถ้าอาจารย์ได้ที่หลังบ้านนั้นเนี่ย feel นี้เลยเนี่ยถมแบบเนี้ย
ถ้าถ่ายรูปแบบเก็บบรรยากาศอะไร
ถม2 ล้านนะ
ค่ะ
ปัดถ่ายรูปไว้เลยนะ
เป็นพระสุทินค่ะหนูต้องหว่านพืชไว้ก่อน
ครับ อืม ขึ้น
เชิญค่ะมาเข้ามาด้วยกันเลยมาค่ะมาค่ะจะได้ดูว่ามาหลายคนหน่อยเดี๋ยวเขานึกว่าอาจารย์มาคนเดียว
ถ่ายรวมกันมา เออ
สวัสดีค่ะ
มาให้หมดเลยมาให้หมดเลยมายืน
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เรียงให้เขาถ่ายรูปให้
เชิญค่ะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ถ่ายให้
เออมาให้หมดเลย มา ข้างนู้นได้อีกนะ ข้างนู้น ข้างนู้นได้อีก
พี่สวัสดีค่ะถ่ายรูปอาจารย์ไหมคะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ มาค่ะเชิญท่านประหลัดไปค่ะ เชิญเลยเชิญเลย โอเคมา
มา
ระวังร่มนะคะ
เออ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อาจารย์เชิญค่ะให้อาจารย์นั่งรถกลับไปดีกว่า
สาธุจ้าสาธุ
ฝนตก
เดินเดินได้
เดินได้ไหมคะอาจารย์
ฝนมันไม่ได้ตกแรง
โอเคค่ะเชิญค่ะอาจารย์
เดินเลย
ได้
โอ้แถวนี้สัปปายะจริง
ไม่พลุกพล่านค่ะอาจารย์แล้วก็
อืม
หนูรู้สึกว่ามันดีอ่ะ
อืม
ไม่ว่าแบบ โซนนิ่งเนาะหนูรู้สึกว่ามันแบบ อยู่แล้วสบายใจดีใช่ค่ะ
และพื้นที่มันเหมาะเนาะพื้นที่มันเหมาะมันไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา
มันเป็นผืนยาวตรงไปเลย
ใช่ ใหญ่ดีจัง
ยิ่งดูข่าวเมื่อวานนะฝนตก ที่ไหนอะเส้นไหนอะติดยาว30 กิโลอะ
อือหือ
หนูก็เลยโอ้อยู่แบบนี้สบายแล้ว
<laughs>
อยู่แบบนี้สบายใจ อากาศก็ดี
อยู่ในเมืองก็วุ่นวายเนาะ
วุ่นวายค่ะอาจารย์วุ่นวาย
<coughs> แต่คุณแมรี่ก็มีคอนโดไว้ไปทำงานที่นู่นใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะอาจารย์หนูคืน
อ๋อไม่มีเอ้าแล้วเวลาไปนอนไปนอนที่ไหนล่ะ
ก็หนูอาจจะหนูตอนนี้หนูรับงานน้อยมากๆเลยค่ะอาจารย์งานที่แบบจะต้องไปพักไปค้างแล้วหนูก็จะมีโรงแรมประจำอะค่ะ
อืม อืมนอนโรงแรมเอาสะดวกกว่าเนาะไม่เป็นภาระ
ที่พักประจำแล้วก็นอนโรงแรมเอาเพราะว่า ไปก็ถ้าไปเที่ยวก็ไม่เกิน2 วันเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็ไปพักคืนอีกวันหนึ่งทำงานแล้วก็กลับ หนูก็มี
อืม เดี๋ยวนี้เข้าเวลาเข้ารายการก็โฟนอินเอาอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้โฟนอินที่จริงเมื่อวานอ่ะมีของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็จะให้หนูไปนะคะช่อง7 อ่ะแล้วก็แต่ว่าหนูไม่ว่างช่างหนูไม่ว่าง
ใช่ใช่ใช่
ยาเห่า ไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่า
ป่ายางพวกนี้เขาก็ยังกรีดกันอยู่ยัง
กรีดค่ะอาจารย์กรีด แต่ว่าก็เหมือนว่าหลังๆก็เริ่มมีแนวคิดเริ่มอยากปลูกทุเรียนกันเยอะขึ้นเหมือนกัน
เอาหมายถึงจะรื้อแล้วปลูกพันธุ์ทุเรียน
ใช่ใช่ค่ะหลายๆหลายๆสวนนะเหมือนหลังบ้านหนูอะที่เป็นของลุงก็นั้นเขาก็โค่นยางเตรียมปลูกทุเรียนละ
อ๋อแต่คุณแพรรี่ไม่คิดจะปลูกใช่ไหม
มาหนูว่าหนูขายง่ายกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> สะดวกกว่าเนอะ
สะดวกกว่า มันต้องดูแลเยอะนะคะอาจารย์ทำสวนทุเรียนอะ
อืม
ต้องมีน้ำน้ำก็ต้องถึงยาต้องถึง
อืม
อะไรก็ต้องถึง แล้วทำสวนนะถ้าทำแบบออร์แกนิกก็ต้องเก่งมากถึงทำได้ ทำแบบอินทรีย์นะคะก็มีคนทำอย่างพี่หนุ่มเมืองจันทร์เขาก็ทำทุเรียนอินทรีย์
อืม อืมอืม อืม
100% แต่ถ้าที่สวนทำส่วนใหญ่ต้องพ่นยาต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็
อืม
ไม่ไหว แต่เดี๋ยวนี้ยังดีเยอะถนนหนทางยังแบบ ลาดอันนี้แต่ก่อนนี่โห
ใช่อ่ะแล้วถ้าตรงมาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนู้นเอาไว้ทำอะไรล่ะทีนี้
ตรงนู้นก็จะเอาเป็นที่ไว้สำหรับที่จริงพ่ออยู่ค่ะอาจารย์ให้พ่ออยู่แล้วก็จะเอาไว้เป็นที่สำหรับ
อ๋อ
รับรอง เวลาแบบ มีแขกมาหนูก็จะให้พักที่นู่น
อื
แล้วก็ถ้าอนาคตต่อไปไม่มีใครอยู่หนูจะทำเป็นเหมือนแบบบ้านโฮมสเตย์ค่ะอาจารย์ให้คนที่แบบมาที่อาจารย์หาที่พักไม่ได้ก็มาพักบ้านแพรรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อื ม
แบบ คืนต่อคืนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ก็ว่าจะทำ
ก็จะเลื้อยโกดังไอ้นั่นตรงนั้นออกเนี่ยเหรอทำเป็น
อันนั้นไม่ใช่ของหนูค่ะอาจารย์อันนั้นบ้านยายเก่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นนะคือบ้านยายเก่าที่ของหนูว่ามีแค่ตรงที่บ้านเลย
อ๋อ
กับโรงจอดรถที่ลุงเขาแบ่งให้เพราะว่าที่เก่ามันไม่ใช่ที่แม่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นแปลงเดียวกันหมดแล้วมันใบคนที่ถือ
อืม
อันนี้คือลุง แต่เหมือนตอนนั้นหนูบวชพระหนูก็ขอลุง ก็แบบให้แม่อยู่ที่จริงบ้านที่อยู่ตอนเด็กจริงๆอยู่ลงไปอีก อยู่ลงไปอีกแคบยิ่งกว่านี้อีกนะคะอาจารย์
อืม อืม
เพราะว่า สมัยก่อนนะปู่ย่าเขามีลูกเยอะ แต่เขามีสมบัติน้อยแต่มีลูกเยอะค่ะ
อืมอืม
ปู่หนูมีลูกตั้ง8 คน 9 คน แล้วที่ก็น้อย
มาสร้างใหม่
ค่ะ
เสียดายอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาไม่ได้ เมื่อวานไปเจอแกแล้วแกบอกว่าลูกแกไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนเลย
หนูว่าแล้วว่าต้องมาไม่ได้หรอก
เออตอนแรกแกลังเลมากเลยนะ
อาจารย์งานเยอะ อาจารย์งานเยอะ
ใช่งานแกมากอยู่
แต่ถ้ามาทำรายการอันนี้ก็ได้นะอะไรนะยิ่งศักดิ์สโมสรน่ะ
ก็นั่นน่ะยิ่งสุขสโมสร
เอายิ่งสุขใช่ไหมคะ <laughs> หน่วยยิ่งศักดิ์นั่นแหละยิ่งสุขสโมสรน่ะมาทำเมนูทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ จริงๆตั้งใจแกตั้งใจจะทำแบบนั้น
ค่ะ
แกก็จะมาอัดรายการนั่นแหละแล้วก็แกจะทำข้าวเหนียวทุเรียน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าแกติดแกบอกเสียดายมากเลยแกอยากมาตอนแรกนัดแนะกันแล้วนะว่าเออแบบจะมารถอาจารย์แล้วก็นั่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานแกบอกติดลูกไม่อยู่เลยไปต่างจังหวัดกันหมด <coughs> ไม่มีใครดูโรงเรียน เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าว่างต้องนัดแกใหม่
ไม่ใช่อะไรหนูแกล้งทีมงานอาจารย์ให้ออกกำลัง ให้เดินออกกำลังแต่ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะอากาศดี
<laughs> เออแต่อากาศมันดี
อากาศดีค่ะเย็น
อากาศเย็นยื่นชื่นใจ
อากาศดีเย็นสบาย ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะที่นี่
อืม ก็รู้จักกันหมดเลยนะแถวนี้
รู้จักค่ะเป็นญาติกันห่างๆกันค่ะนี่ก็รู้จักหมด
อืม
นี่ก็รู้จักหมด
รู้จักกันมันก็ดีหน่อยอะเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องเห่าเลย เข้าบ้านไปเลย ไม่เห่าไปอย่างนี้แล้วค่ะมันไม่กัดหรอก เข้าบ้านเลยลูก เข้าบ้านเลยนะ อย่า เข้าบ้านเลยลูก ไป เข้าบ้านเลยสำรวจตรวจตา
มันหน้าตาน่ารักเลย
เห่าไปงั้นเลยค่ะ
แถวนี้น้ำท่วมไหมนะคุณเพลลี่
ไม่ท่วมค่ะอาจารย์
ไม่ท่วมเลยเนาะแสดงว่ามันสูงใช่ไหม
มันมีบ่อเยอะมันเป็นเขาเลยตรงเนี้ยที่อาจารย์อยู่เนี่ยคือเป็นเขาเป็นเขาเลยข้างหลังเขาทั้งนั้นเลย
อ๋อเพราะเห็นว่าเป็นเนินขึ้นมา อืม
ถ้าตรงนี้ท่วมก็คือตรงหมู่ในหมู่บ้านข้างล่างอยู่กันไม่ได้แล้ว
<laughs>
ท่วมหมด เนี่ยอันนี้ก็มีบ่อ
เออ
เก็บน้ำ
อ๋อนี่เป็นบ่อใช่ไหม
เช่นบ่อค่ะอาจารย์สมัยก่อนเขาขุดขายลูกรังกัน
อืม
ขุดดินขายกันมันก็เป็นบ่อ
ขุดหน้าดินนี้นะ
เก็บน้ำใช่ค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้บรรยากาศดีนะเนี่ย
น้ำไม่เคยแห้งค่ะ
เออ
มีน้ำใช้ทั้งปีเลยที่ตรงนี้
อาจจะมีตาน้ำอะเนาะ หรือมันก็ลึกมาก โอ้ตรงนี้สวยว่ะ
อาจารย์จะมาซื้ออยู่แถวนี้ไหมคะ
<laughs>
ทำสถานปฏิบัติธรรมไหมคะ
เออน่าเหมือนกันนะ อาจจะมีดูอยู่เหมือนกันนะเขาจะบริจาคให้30ไร่
โอ้ที่ไหนคะอาจารย์
โคราช
อ๋อโคราชน่าทำมากเลยอ่ะ
ติดภูเขาเลย แต่ว่ามันเป็นที่สปก
อ๋อ
มันกำลังมีปัญหากันอยู่ก็เลยว่ากำลังดูกันอยู่ว่าเรารับในรูปแบบมูลนิธิได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยกำลังให้ทนายให้อะไรคุยกันอยู่
อืมค่ะ
เพราะเราไม่อยากรับมาแล้วมีปัญหาไง
ดีเลยค่ะอาจารย์
ใช่ ไอเรามันไม่เหมือนคนอื่นซะด้วยประเด็นคือถ้าเวลาทำอะไรพวกนี้คนมันจ้องจับ
ถูก
จ้อง
ถูกค่ะอาจารย์ทำให้ถูกต้องไหมจะดีกว่า
<laughs> เออ ใช่ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
เหมือนหนูอะเลือกภาษีอะหนูจะบอกสำนักบัญชีเลยบอกว่า เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะเอาทำให้ถูกต้องตรงไปตรงมาเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ไม่งั้นมันย้อนหลังมามันวุ่นวาย
ถูกต้องค่ะ
ตามมาแล้วนะ
อันนี้ก็ทีมงานอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ลูกศิษย์เขาตามกันมาจริงๆเขาจะมีมากันเยอะกว่านี้อีกแต่คุณแพรรี่เบรกไว้ว่า20
อ๋อ
มันจะมากัน 50-60 มันนะ
ไม่ไอหนูว่าไม่ติดเลยแต่หนูก็กลัวแค่ว่า บ้านหนูจะไม่มีที่พอจะ
<laughs> ใช่มันจะไปยืนตรงไหนกันประเด็น
รับรองแค่นั้นเลย เดี๋ยวรอบ้านใหม่เสร็จก่อนนะคะ
<laughs>
<laughs> มาเป็นร้อยได้เลยถ้าบ้านใหม่เสร็จ
ที่กว้างขวาง เวลาเห็นบ้านคุณแพรรี่ที่ใหญ่อย่างนี้บ้างอยากซื้อที่ข้างหลังเลยนะ
เขาขายไหมคะอาจารย์
ยังไม่รู้เลย ต้องติดต่อเขาก่อน แต่ดับฝันไปแล้วเจอภาษีเข้าไปดับฝันเลยนะ
เชิญอาจารย์ค่ะ
<laughs> จอดตรงไหนได้เนาะ
เนี่ยชอบมาจอดข้างในก็ได้นะคะอาจารย์เนี่ยตรงอย่างเงี้ยได้
นี่เข้ามาจอด บอกพี่ตาให้เข้ามาจอดข้างใน
ไม่ใช่เขาทีมงาน
เอาเวลาไลฟ์สดก็ต้องแบบใส่เสื้อผ้ากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ปกติเสื้อทีมอ่ะเราจะใส่ถ้าใส่เหมือนกันหมดก็จะใส่เฉพาะเวลาออกโรงทาน
อ๋อ
งานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็จะเขาก็จะทำกันทุกปี
อ๋อ
ปีละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามงานบุญอะไรเงี้ยเพื่อให้ใส่เสื้อทีม วันนี้รู้ว่าอาจารย์จะมาก็เลยบอกมันว่าให้ใส่เสื้อทีม
<laughs>
ให้ใส่เสื้อทีม
อ๋อนี่ส่วนบ้านคุณแพรรี่
ก็ลูกหลานทั้งนั้นนะคะอาจารย์พี่น้องกันอะไรกัน
อืม
ทั้งนั้นเลย
เอาย่ามาช่วยทำงานอะเนาะ
ได้ค่ะก็มีแต่
วันนี้มีขายแค่นี้เหรอ
คนในครอบครัวใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่า ตอนบ่ายแฟนเขาไลฟ์ขายไปแล้วเนี่ยค่ะที่เขาขายออกไปเยอะ
โอ้ขายออกไปเยอะใช่ไหม อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็แบบของอาจารย์หนูก็แบบอยากเน้นแบบคุยอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ต้องไป
เออดีเนาะ ขายดีเนาะ
ไม่ได้เน้นงานขาย แต่ทุเรียนที่ขายเนี่ยคือเกรด AB เลยนะคะอาจารย์
หมดทุกวันไหม
หมดทุกวันค่ะไม่เหลือบ้างถ้าสมมุติว่าทุเรียนเข้าดึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไลฟ์ไม่ทันก็จะเอาไปไว้ไลฟ์
โอ้โห วันรุ่งขึ้น
เช้าวันรุ่งขึ้น
ก็หมดอยู่ดี
หมดค่ะไม่เคยมีค้าง
ขายไม่พอใช่ไหม
ถ้าจริงก็ไม่พอขายนะคะอาจารย์แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้แบบว่ารับซื้อรับเหมาแบบว่า
ต้องขายได้มากๆ อืม
เยอะไม่ได้คือทุเรียนหนูว่าเวลาเด็กไปซื้อมาต้องคัดแบบลูกต่อลูกเลย
เอาคุณภาพ อืม
คัดมาแล้วนะคะอาจารย์ลูกต่อลูกเพราะว่าต่อให้คัดแล้วอ่ะเวลาลูกค้าได้ไปมันก็จะยังมีแบบที่มันหลุด QC อ่ะ
อืม อืม
มีทุเรียนอ่อนบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเคลมเพราะว่าเราขายทุเรียนอ่ะราคาก็ค่อนข้างสูง
อืม
ดังนั้นเราจะต้องเคลมให้ลูกค้ามีบริการเคลมหลังการขายอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์เราถึงขายได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ดีอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้อยู่จันทร์เหรอคะ
มีเอาดารามาเข้ากล้องบ้าง
งาม
ทำไมหนูคุ้นคุณแม่จังเลยอ่ะก็นั่นไงสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเอ๊ะหนูก็ว่าทำไมแบบคุ้นหน้าแม่จังเลย
คุณปุ๊ไง <laughs> คุณปุ๊ปิยมาศไง
อันนี้ตามมาจากกรุงเทพกันเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
มาด้วย
อ๋อมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันหมดเลย
จริงๆควรใส่ชุดไทยมานะ
เอาไม่รู้ นี่
<laughs> อุตส่าห์แสดงละครช่วงนี้อยู่นะปิดกล้องไปยัง
สวย สวยสวยมาก
ปิดไปแล้วค่ะ
แล้วหนังจบหรือยัง
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วเหรอ
หนังใหญ่ก็ออกโรงไปแล้วละครก็จบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ขอพัดลมมาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะหนูขอพัดลมมาหน่อย ขอพัดลมมาตรงนี้หน่อยฝนขอพัดลมมาตรงนี้
จะไปอยู่กันตรงไหนเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
นี่ค่ะที่หนูเตรียม
เนี่ยแหละยืนยืนนั่งนั่งเอาตรงนี้นะ
มีเก้าอี้ค่ะเดี๋ยวมีเก้าอี้ให้ตรงนี้
เออนี่ นั่งข้างหน้านี่ก็ได้
ใช่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์เชิญตรงนี้
ข้างหลังเกะกะ
เอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกก่อนให้เขาจะได้นั่งกัน
เมื่อวาน กินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วเหรอ แล้วมีข้าวรอบดึกกินอีกไหมเนี่ย <laughs> รอบดึกจะกินอีกไหม
ตัวนี้เปิดได้นะไฟตัวนี้เปิดไม่ได้เหรอหนูเปิดได้ป่ะลูก
<laughs> ไม่เหงาหรอกก็ไลฟ์สดด่าพวกไปกินข้าวกันแหละ
เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเอาพัดลมให้เขาตรงนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้เก้าอี้นั่งหรือเก้าอี้อะไรเนี่ย
ใช่เก้าอี้นั่งเลยค่ะอาจารย์
อ๋อเก้าอี้นั่งใช่ไหม
คนละตัว
โอ้เขามีกล่องสกรีนลายเขาเองนะนี่นะ
เพิ่งทำปีนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าเราอ่ะต้องใช้กล่องอ่ะปีหนึ่งเยอะมากอยู่แล้ว
มันก็เลยสั่งผลิตเลย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าสั่งผลิตดีกว่าเพราะว่ามันจะลดต้นทุนไปได้อีกนิดนึงก็ยังดี
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
กว่าเราซื้อกล่องแบบข้างนอกซึ่งเขาก็คิดราคาเต็ม
ใช่ใช่
ฮะ อะไร
ดีจ้าดีจ้าดีอ๋อ
นี่แฟนหนู แต่งตัวเลียนแบบอาจารย์เหรอ
ใส่ชุดมาโดยเฉพาะ
อาจารย์เห็นอาจารย์มาครับ
อ๋อเลียนแบบอาจารย์เหรอเนี่ยเลียนแบบอาจารย์นะ
ขาดแว่นนะเนี่ยนะ
เออเอามายืนตรงนี้สิเอายืนตรงนี้ยืนตรงกลาง
ขาดแว่นนะเนี่ย
เขาอยู่ตรงกลางดีกว่า
อ่า
ตามมาถ่ายรูป อะไรนะคะ โอ้ไม่ใช่สาธุค่ะขอให้สมพร ขอคลิปหนึ่งได้ไหม เป็นคลิปนะ เรียนแบบอาจารย์เหรอคะ
ใช่ครับ
เหรอ
ครับ
อาจารย์ช่วยเทศหน่อยค่ะ
อ่า
ขาดกระโถนนะ <laughs> ขาดกระโถน
เปลือกเอาทุเรียนไหมคะ
เออเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะ
หรือว่าเอาเปลือกทุเรียนดีกว่า
เออน่าจะทุเรียนน่าจะมอนะ
ชุดขาวใจขาวหรือเปล่า
ได้ไหมครับ ใจขาวครับผมเป็นคนแบบชอบทำบุญอยู่แล้วครับผม
ฮะ
เป็นคนชอบทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่แล้วครับ
บวชอีกรอบไหมอาจารย์เขาจะบวชไหม
<laughs> อันนี้ไม่ได้ตอแหลใช่ไหม
เอาพอแล้ว
จริงๆครับจริงครับ
แรงมาก ไปเลยมาอยู่ใกล้อาจารย์เลยให้อาจารย์อบรมบ้างค่ะอาจารย์
<laughs> เออ เออ
อาจารย์บอกกูก็ไม่รู้จะอบรมอะไรเหมือนกันนะ
เพิ่งไปบวชมาต้องอบรมกูแล้วงานเนี้ยนะ
แรงมากแต่งตัวเรียนแบบอาจารย์
เออ เออ จ้าสาธุ
แม่เชิญนะนี่เดี๋ยวหนูมีทุเรียนให้ทานด้วยมังคุดแล้วก็เงาะเดี๋ยวให้ชิม
นี่นะมานั่งข้างหน้า
เชิญนั่งข้างหน้าเลยค่ะ
มาข้างหน้านี่มา
เชิญก่อนเลยเดี๋ยวหนูมีทุเรียนเสิร์ฟ